สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่คลี่คลายในพื้นที่ตัวเมืองแล้วนะคะ ขณะที่อำเภอรอบนอกนั้นแม้ว่าระดับน้ำจะลดลงแต่ก็ยังท่วมขังในพื้นที่การเกษตรสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ สวนลำไยมากกว่า หนึ่งพัน ไร่ในตำบลแม่กาอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ถูกน้ำจากลำน้ำแม่ท่าช้างไหลเข้าท่วมสูงกว่า สอง เมตร ตอนนี้ต้นลำไยถูกน้ำท่วมขังเข้าสู่วันที่ สี่ แล้วค่ะ และทำให้ชาวสวนกังวลว่าจะส่งผลกระทบทำให้ต้นลำไยบางส่วนนั้นยืนต้นตาย เพราะคาดว่าน้ำจะท่วมนานมากกว่า หนึ่ง สัปดาห์ ส่วนบ้านเรือนของชาวบ้านในตำบลแม่กาขณะนี้มีน้ำท่วมใน สาม หมู่บ้าน ได้รับผลกระทบ หนึ่งพัน หลังคาเรือน ล่าสุดแม้ว่าระดับน้ำจะเริ่มลดลง แต่ชาวบ้านก็ยังไม่สามารถเข้าไปอาศัยอยู่บ้านได้ ต้องขนของหนีน้ำมาอาศัยอยู่ริมถนน ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ จุดที่เคยน้ำท่วมขังสูง เช่น หมู่บ้านเชียงใหม่แลนด์ ย่านถนนช้างคลาน ตอนนี้กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วค่ะ ซึ่งเทศบาลนครเชียงใหม่กำลังเร่งทำความสะอาด ขณะที่โรงแรมและร้านค้าต่างๆ ก็เริ่มกลับมาเปิดอีกครั้งค่ะ